เจริญสุขเจริญธรรมญาติโยม อ่าตอนนี้ตอนนี้ได้ปาศรัทธาญาติโยมมาถึง อ่าลานพระธาตุ อ่าลานพระธาตุเจดีย์ อ่าของพระธาตุแช่แห้งเนาะ อำเภอ อำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน อ่าวันนี้เพิ่นมีงานเนาะแต่พอดีว่าตอนกลางวันนี้ อ่าคนไปเยอะตัวใดก็เลยได้มีโอกาสมา อ่าจะได้มากราบพระธาตุแช่แห้งนะปาศรัทธามากราบเนอะ อ่าปาศรัทธามากราบพระธาตุแช่แห้ง พระธาตุแช่แห้งเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ของ อ่าจังหวัดน่าน สถานเป็นพระธาตุที่ใหญ่พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดน่าน พระธาตุจังหวัดประจำจังหวัด ทุกค่ะ <laughs> ไปกันเลยจันครับ <laughs> เดี๋ยวเดินต่ออยู่ครับ เป็นงานประจำปีของ จังหวัดน่านนะงานฤดูหนาวงานประจำปีงานกาชาด จังหวัดน่าน อากาศร้อน วัดคือศูนย์กลาง จังหวัดน่านนี้จะเป็นสถานที่จัด งานฤดูหนาวได้ ออกร้านออกขายกันเยอะแยะ ตอนกลางคืนจะคึกคัก ตอนกลางวันนี่บ่ค่อย มีคนเอี่ยวอากาศร้อน อากาศร้อนมาก พระธาตุชเวดากอง ภาพผู้เกิดนักษัตริย์ปีมะเมีย
ศาลาหลวงคือตรงไหนคะ ตรงไหน
เอาน้ำมะพร้าวก๊อกหนึ่งเจ้า
เอาเอาแบบสดเอาปั่นเจ้า
เอาเอาสดกันเลยจ้ะ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตก่อน
ไปตามน้ำแสนสนุกสนาน กองเชียร์ในงานเต้นกันมันเข้าใจ ในบ้านแต่ละคนงามจนพอจำบ่ได้วันนี้ปีอายเจ้าจะของาม จะถอดลูกเงาะไว้ปืนตูปืนทางจะจะของามเขียนคิ้วแต่งหน้าตาปากเขียนตาเป็นดาราตาน้ำ มาดูเรือแข่งก็บ่น้อยหน้ากัน เรือแต่ละลำมาตกแต่งแปลงยอง เหมือนพระยาหงลงมาลอยล่องที่ฝ่ายแฟนน้องรอบ่แปดาดา ขอบคุณครับ ฝีพายแต่ละบ้านใส่เสียสีสันงามตา ลองลอยนะว่าเป็นตาดีงามนะเจ้า เรือแข่งบ้านไหนก็เชียร์เจ้าพี่น้อง
เลือกปีเมืองน่านคณะ แสงไฟตาม
การแข่งเหือยาวนั้นมีทุกปี เป็นประเพณีมานานแล้วเจ้า เฮาโลกนำนานสามัคคีแต่เล่าสืบสานของเก่าเฮืออยู่ยาวนาน
พระธาตุแช่แห้งจังหวัดน่านครับผมเขามีงานกาชาดครับ
ว่าเรือกับน้ำเป็นของคู่กันประเพณีดีงามแข่งเหือยาวว่า
วันนี้มีงาน มีงานกาชาดของจังหวัดน่าน ไหว้สาบารมี
สืบต่อลูกหลานตลอดกาลทันไทย มาดูเรือแข่งแล้วก็บ่น้อยหน้ากัน ว่าเรือแต่ละลำมาตกแต่งแปลงยอง เหมือนพระยาหงว่าลงมาลอยล่องสีพายแฟนน้องหล่อบ่แปรดารา ที่พายแต่ละบ้านใส่เสียสีสันงามตาลองลอยดาวาเป็นตาดีงามเนอเจ้า เรือแข่งบ้านไหนก็เชียร์เด้อเจ้าพี่น้อง การแข่งเรือยาวเปิ้นมีทุกปี เป็นประเพณีมานานแล้วเจ้า
อืม
เฮาโรมนำนานสามัคคีเด้อเจ้า การแข่งเรือ เมื่อเหียกับน้ำเป็นของคู่กัน ที่นี่ดีงามแข่งเหียยาวว่าอัน สืบต่อลูกหลานตลอดกาลบ้านไทย
ฮะ โอ้ยกำลังจะจบเสร็จ สาธุสาธุ
ทำติงและทำติงแข่งเรือ
ตั้งตั้งนี่ออกได้ก็ไหม
ทำติงทำติงแข่งเรือ
ออกได้เนาะ สาธุเนี่ยเขาจะไปบ้านกอดแก้วซะอ่ะเอาปอนกันเด้อ
แข่งเรือก็แข่งมาเรือลอง
สาธุสาธุชยาสิทธิดิลิจะในวันนี้หากก็เป็นวันดีสิริสุภมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายมุลศรัทธาคุณยอมซึ่งขายน้ำมะพร้าวหอมอยู่ที่พระธาตุแช่แห้งในวันนี้ได้ถวายน้ำดื่มน้ำมะพร้าว ให้กับธรรมภาพหนึ่งแก้วก็หอมโนยใจศรัทธาท่านเจ้าอยู่ดีมีสุขอายุมันขวัญยืนให้อยู่เนื้ออยู่เจ็บเนื้อเย็นใจหิปันมาหาปันได้ตลอดไปใจใจในจุกจักมีเตี้ยแต่ดีลี อภิวาทนาสีลิสานิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลังบุญหักษาเนอะ เออว่าจะซื้อเป็นนะ <laughs> สาธุสาธุสาธุ อยู่ลำปางพูดปี อยู่ลำปางมาไก่วันนี้มาไก่ <laughs> ไปจะไปบ้านนั้นกอดแก้วแล้วจะไปอันนอนประชาบ้านกอดแก้วจะ
วันนี้สายฟ้า
จะเดินไปเรื่อยๆยังแหมไก่อยู่กันเนาะ สาธุจะ
เออ
พักห่มพักห่ม งานปอยหลวงพระธาตุแช่แห้ง งานประจำปีส่งน้ำพระธาตุด้วยกะ เนาะ พักก่อนพักก่อน
ถูกต้องไม่ใช่ถูกต้อง ถูกต้องไม่ใช่ถูกต้อง ที่เดียวกันนะ ที่เดียว จุดยา ที่ลาที่ยอย จุดยา ก็สาวจะมาได้ไม่ลา ก็สาวจะมาได้ไม่ลา จะเป็นนักจุจ้างก็กินนอกนอนใน น้ำคงดง จะตีงัวลอย น้ำคงดอยก็จะตีงัวมา ตัวได้ได้เอาบรรทุกเข้าสาร ตัวได้ได้เอาบรรทุกเข้าสาร ตัวได้มาเอามาสร้างเครื่องยอง แก้วหอมดอกมากินยารักษา ตีข้าวดำกับมันมันเยี่ยมแย่ กองแก้วจะขึ้นไปเมืองโพ กองแก้วจะขึ้นไปเมืองโพ สวยงามตัวมาดักลงน้ำบา เสียงอันดังบานดอยจะตี เป็นนักดี มาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมหาย
ประเพณี ประเพณีหกเป็ง นมัสการพระธาตุเจ้าภูเวียง แจ้แห้งระหว่างวันที่เจ็ดถึงสิบสามมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดพระธาตุแจ้แห้งพระอารามหลวง อำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน อยู่ในช่วงมีงานเป็นเนาะ วันที่เจ็ดถึงสิบสามมีนา ชมชิมลิ้มลองกาดหัวคอหอม วันที่สิบมีนาประกวดการทำอาหาร ลองลิ้มชิมนั่ง วันที่สิบสองมีนา ชมขบวนแห่ยิ่งใหญ่สุดตระการตา กว่าสิบห้าอำเภอวันนี้วันที่ยัง ฮะ วันที่สิบห้ากะ วันที่สิบสองกะ ก็วันพุธนะวันนี้สิบเอ็ดมีนา วันพุธเปิ่นจะแห่เด้อ วันพุธบ่ได้อยู่นี่ แล้วก็ชมการแสดงแสงสีเสียง แสงสีเสียง เล่าเรื่องประวัติศาสตร์เมืองเก่าน่าน น่านพุทธจักร หนึ่งหก หกร้อยเจ็ดสิบสองปี หกร้อยเจ็ดสิบสองปี มิ่งสลี มิ่งสลีอาณาจักรลักคำนครน่าน จัดแสดงวันที่สิบสองถึงสิบสามมีนาคม สิบสอง สิบสามมีนาจะมีการแสดง อ่า น่านพุทธจักร หกร้อยเจ็ดสิบสองปี มิ่งสลีอาณาจักรลักคำน่านณวัดพระธาตุแช่แห้งอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านเนาะ อันนี้มาถึงก่อนเปิดจะแสดงวันพุธนี้เปิดจะมีการ แห่ขบวนของสิบสิบ สิบห้าอำเภอเนาะสิบห้าอำเภอของจังหวัดน่าน ของหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทีมวันที่สิบสามเนาะ เอออันนี้สิบนี่สิบห้าเนี่ย อ่ะจะทา พักก่อน พระพุทธรูปงาม เออแมงนกพิราบมันมาอยู่เนาะ ทำให้อาคารนี้มีแต่ขี้นกพิราบ ก็จะสกปรกไปหน่อย แต่ความจริงนะ น่าดูแลให้ดี นักท่องเที่ยวก็มากันตลอด พร้อมเดินทางต่อเนาะก็ได้จบทริป การแอวปลายแอวพระธาตุแช่แห้งเนาะก็มาได้ตั้งใจมาแอวพระธาตุแช่แห้ง ผ่านมาสายนี้ก็ได้มากราบมาสาเปิ้น อ่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์กูบานกูเมืองเนาะเอาบุญมาฝากศรัทธาด้วย ได้บุญด้วยกัน